เราเคยสงสัยกันหรือไม่ นะครับทุกท่านทุกคน ระหว่างนรกกับสวรรค์ ทำไมสวรรค์ถึงมีแค่หกชั้น และทำไมนรกเนี่ยทำไมถึงมีตั้งสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดขุม นะครับ นะแบ่งเป็นขุมใหญ่เนี่ยแปดขุมนะฮะแล้วก็สิบหก ขุมบริวาร เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมนรกมีเยอะจัง และทำไมสวรรค์มีน้อยจัง เพราะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ก็เลยจะมา ชี้แจงแถลงไขให้ได้ทราบ นะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับว่าทำไมนรกถึงมีเยอะจัง ทำไมสวรรค์ถึงมีน้อยจัง เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วก็ไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันคุณโยม ถ้าจะกล่าวถึงนรกกับสวรรค์เราก็ต้องแยก กันออกเป็นสองอย่าง ก็คือหนึ่งสวรรค์คือความดีนรกคือความชั่วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เราสงสัยพระอาจารย์เชื่อว่าทุกท่านทุกคนต้องสงสัย ว่าทำไมนรกถึงมีตั้งสี่ร้อยกว่าขุมและทำไมสวรรค์ถึงมีแค่หกชั้น นะแล้วสวรรค์หกชั้นนี่ก็ไปได้ยากมาก แต่นรกสี่ร้อยกว่าขุมนี่ไปง่ายมากนะ คือพูดง่ายๆเหมือนประตูนรกนี่ใหญ่มาก แต่ประตูสวรรค์นี่เล็กนิดเดียว นะในความคิดของชาวบ้านในความคิดของคนทั่วไปก็มักที่จะคิดลักษณะแบบนี้ เราก็มักที่จะมองว่าเนาะในความเป็นจริง นรกสี่ร้อยกว่าขุมสวรรค์หกชั้น แล้วคราวนี้จะรอดไปสวรรค์ได้อย่างไร แล้วทำไม นรกถึงทำไว้เยอะขนาดนี้ พระอาจารย์จะเท้าความไปก่อน นะครับพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเคยตรัสเอาไว้ ว่าใจของมนุษย์เนี่ยนะฮะใจของมนุษย์เนี่ยความคิดจิตของมนุษย์เนี่ย นะ เมื่อจะกระทำความชั่วเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำที่ไหลลงจากที่สูง ถ้าจะทำความดีเนี่ยเปรียบเสมือนว่าจะต้องว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นไป นะครับจะต้องทวนกระแสทุกสิ่งอย่าง พระอาจารย์ก็เลยมาเข้าใจที่พระองค์ตรัสอย่างนี้ก็เลยมามองความหมายว่านรกสี่ร้อยกว่าขุม เพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์เราทำความชั่วง่ายมาก เวลาเราจะทำความดีเนี่ยเราคิดพิจารณาอยู่นานเหมือนเราจะทำบุญอะไรสักอย่างเนี่ยคุณโยม เหมือนเราจะทำบุญอะไรสักอย่างเนี่ยเราคิดนานมาก คิดใคร่ครวญอยู่นั่นแหละ แต่เวลาทำชั่วเนี่ยแวบเดียว มีคนมาด่าเราปุ๊บเนี่ยเราแค้นเลย ด่ากลับเดี๋ยวนั้นเลย สติมาไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่านรกสี่ร้อยกว่าขุมกับสวรรค์หกชั้นเนี่ยไม่ยากเลยคุณโยม เพราะถ้านรกมีแค่หก ขุม แล้วสวรรค์มีสี่ร้อยกว่าชั้น ความประมาทของมนุษย์จะเกิดขึ้น ความภาคเพียรพยายามความอุตสาหะความขันติความอดทนทุกสิ่งอย่างจะไม่มีเกิดขึ้นในมนุษย์ นี่ให้เราสามารถที่จะมองได้เลยว่า จริงๆแล้วทำไมนรกถึงเยอะกว่าเพราะว่าหนึ่งมนุษย์จะต้องตั้งมาอยู่ในความไม่ประมาท เพราะถ้าคุณอยากไปสวรรค์คุณจะต้องไม่ประมาทในชีวิต เพราะทุกสิ่งอย่างจะต้องรอบคอบมีสติและจำเป็นที่สุดในการที่จะดำรงชีวิตอย่างมีศีลธรรม เพราะถ้าเราพลาดไปสติเราขาดไปเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่านรกเลยคุณโยมการทำความชั่วแต่ละครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นนรกจึงมีเยอะมาก มีเยอะสำหรับชดใช้กรรม กรรมมาจากไหน นะฮะนรกเนี่ยเอาไว้ชดใช้กรรม กรรมชั่วแต่สวรรค์เนี่ยมีแค่หกชั้นเอาไว้เสวยสุขนี่คือผลบุญ คุณโยม คิดง่ายๆเลย นะครับทำไมถึงบอกนรกไว้ใช้ผลกรรมชั่วนี่เยอะมากเลยสิเราขุมเพราะอะไรเพราะว่า กรรมคือการกระทำครับ ทุกสิ่งอย่างถ้ากระทำแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นคือกรรม นะจะบาปมากบาปน้อยนั่นขึ้นอยู่กับว่าคุณเจตนามากน้อยแค่ไหน นะฮะแต่การเสวยผลบุญ กรรมดีคือสวรรค์หกชั้น นั่นหมายความว่าชีวิตนี้จะต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเท่านั้นคุณโยม จำไว้ให้แม่นเลยต้องไม่ประมาท สติสัมปชัญญะความอดทนอดกลั้นทุกสิ่งอย่างคุณธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ มีประโยชน์ทั้งหมด จึงจำกัดสวรรค์เหลือแค่หกชั้น ให้มนุษย์มีความภาคเพียรให้มีความพยายามที่จะ กำเนิดเกิดขึ้นซึ่งบุญซึ่งกุศลให้ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้คิดพิจารณา เจริญพรทุกท่านทุกคน